ปรับสภาพกันยืดกันหดให้เรียบร้อยนะคะสองด้าน และเราก็มาอัดผ้ากาวผ้ากาวนี่เฮ็ดในใดมาก่อนก็
เอาไปแช่น้ำก่อนค่ะ
แช่น้ำให้เม็ดกาวละลายก่อนเนาะ
ค่ะ
เม็ดกาวละลายจักสองสามนาทีแล้วก็มาขึ้นผึ่งมันบะ
ค่ะพึ่ง
ผึ่งให้มาด
มัดมาก
ค่ะเพื่อว่าเม็ดกาวมันสิได้ละลายนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอามาทับกับผ้าไหมเนาะ
ค่ะ
ผ้าไหมนี่คือ
อัน อันนี้คือด้านด้านผิด
ด้านผิดผ้ากาว
ค่ะ อันนี้ก็ผ้ากาวก็ด้านมีเม็ดเม็ดค่ะ
ที่เป็นเม็ดๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะมันก็จะพอดีพอดีนะ มาจัดริมเตรียมอัดจ้ะ อันอันจัดไปจัดมาก็อยากแห้งเนาะก็เลยต้องได้ฉีดน้ำอีก
อีกหน่อย
ค่ะกระบบมีปัญหาอย่างเพราะว่า เม็ดกาวมันละลายหมดแล้วอ้าวตั้งแต่เริ่มต้นจ้ะอาจิกริมก่อนให้เรียบร้อยยึดริม ยึดริมผ้ากาวกับผ้าไหมให้เรียบร้อย ทับทับไป จ้ะ ทับทับไปก่อนอันนี้คืออัดริม จ้ะทีนี้เราก็ไล่ตั้งแต่ด้านนี้นะเอาเข็มมุดก็ได้มากัดไว้ก่อนบัดนี้ค่ะ
ค่ะ
จ้ะอ่า จ้ะ กัดไว้ก่อน ระดับไฟกับปานกลางนะคะ แล้วก็ไล่ฟองอากาศไปเรื่อยๆนะคะทับไปเรื่อยๆยกเตาขึ้น เพื่อว่าหน้าเตาน่ะจะไม่ได้ไปดึงผ้าอีกนะคะผ้ามันจะยืดอีกถ้าถ้าว่าอันบยก มันก็จะดึงผ้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ต้องยกเตาให้สูงๆนิดนึงค่ะผ้ามันจังบ่ยืดมันบ่มันจังบ่ดึงไป อ่ะทับทับไป ผ้ากาวก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเพราะว่าใช้เวลาในการจัด จัดนานเกินไป
ลมกระเป๋าเรื่อยๆ
ฮะพัดลมก็เป่า ก็แห้งไวไว เพราะฉะนั้นก็ต้องฉีดน้ำเข้าไปอีกค่ะฉีดแล้วก็ทับทับไหม
บางค่ะจับยากค่ะ
อ่าติผ้าแล้วบัดนี้
ผ่าแล้ว
ผ้าบางเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแต่ก่อนผ้ามันหนา ผ้าไหมหนา น่าจะลายตะกอบัดนี้มันก็ง่าย เพราะว่าผ้ามันแน่นมันแข็ง อาบเรียบร้อยมันก็แน่นปึง ชุดลูกค้าคือกันนะคะบางบางบางที่ก็เย็บมาเขาก็รีดได้ สบายเนาะบ่ยากบ่ยางรีดออกมาสวยงามบางตัวก็ทั้งลอกทั้งย่น อันยุ่มหน้ายุ่มหลังมาก็ต้องได้ดึง ก็มีช่างเย็บนะคะเพื่อนๆช่างเย็บเพื่อนก็เข้ามาถามวิธี นั่นนั่นในนี้ก็แนะนำเพิ่มให้ ก็จะได้งานที่สวยๆออกมานะคะ การที่อาบน้ำยาเนาะใยผ้าก็เรียบแน่น ตัดออกมาก็งามงามค่ะ เพราะว่าอย่างเฮายึดใยไอ้จัดใยให้มันสวยแล้วก็ปรับสภาพสีสันเนาะให้มันขึ้น ก็มีวิธีที่แนะนำนะคะ แต่ ในในตัวน้ำยาของเรามีมีวิธีแนะนำหลังขวดการใช้ บ่เข้าใจเพิ่นก็โทรมาถามอีก ผ้าออกมานี่สวยงามเลยค่ะ มาอาบน้ำยาอัดผ้ากาวนี่ก็ ก็ถือว่างานทำให้งานเราดีขึ้นสวยขึ้น เย็บออกมาก็งาม งานก็ออกมามีคุณภาพนะคะ อัดไปแล้วสองผืน เหลืออีกสองผืน มื้อนี้คือสิคือสิได้อยู่ดอกเนาะสองผืน
ได้
อันนี้ผืนนี้
ได้
แล้วก็อีกผืนหนึ่งตัว ตัวนี้ค่ะ อีกผืนหนึ่ง อันนี้ก็อาบน้ำยาแล้วนี่ เตรียมอัดก็คืออาบน้ำยาหน้า ฉีดรีดด้วยเคลือบเงา เพิ่มความเรียบแน่น แล้วก็เพิ่มเงาเข้าไป แล้วก็เตรียมที่จะมาอัดผ้ากาวนะคะ นี่สีนี่แหละนี่สวยเลย เนี่ย แต่ว่าสองผืนนี่นะเรียบร้อยแล้ว แน่นปึง พร้อมที่จะไปตัดผ้าได้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดเสร็จแล้วเอามาโชว์อีกเนาะ ตัดเป็นชุดแล้วว่าจะออกมาในไหน เพิ่นกลับมาเดี๋ยวก็จะมาโชว์อีก ว่ามันจะแน่นคือเก่าบ่ รีดหมดผืนแล้วนะคะ ทีนี้ก็ มาเก็บงาน เคลื่อนเตาได้หน่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องสไลด์ไปนะคะ อย่าไปอย่าไปดึงผ้าตรงๆ เพราะว่าผ้ามีโอกาสยืดอีก เคลื่อนได้ เคลื่อนแต่แบบต้องสไลด์ไปทีละหน่อย ถ้าดึงไปตรงๆนะผ้าก็ยืด แน่นอน ค่ะ เอาสไลด์ไปให้มันแห้ง ตรงไหนบ่แห้งก็ฉีดรีดได้ รีดด้านผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มารีดด้านที่ถูกเนาะ รีดเพื่อว่าให้ใยมันเรียบลง เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ อัดอัดให้ใยมันลง อ่า รีดเคลื่อนไปเรื่อยๆ เนี่ย ทางนี้จะบ่มีรอยย่นเลยนะคะ ผ้าจะเรียบสวยงามจ้ะ บ่ต้องฉีดน้ำรีดไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าเอามาอัดให้ผ้ามันแห้งอีก เก็บงานมาจนถึงริมสุดท้ายแล้วนะคะ รีด พับลงไป สุดแล้วก็พับครึ่งอีกเนาะ พับครึ่งแล้วก็ รีด เก็บงานเข้าไปอีกในรอบหนึ่งค่ะ เอาอีกครึ่งหนึ่งจ้ะ อืม อืมจ้ะ ค่ะ เช็คดูริมมันเอาริมให้มันเข้ากัน อ้าวรีบเก็บเก็บริมมันอีกนิดนึง เรียบแน่นแล้วเนาะเท่ากันหมดเวลาที่เราไปซักเนาะไปอาบน้ำยาอีกเราก็ลงหนาๆนิดนึงให้เนื้อมันเด้งขึ้นมาอีก จ้ะ โอ้แน่นดีขนาดเลยอ่ะ เก็บทับไปให้สุดจ้ะ จ้ะมันจะเป็นสามส่วนพอดีจ้ะอันนี้ส่วนกลาง ทับลงไปอีกนิดนึงให้งานเป็นเนื้อเดียวกัน เก็บงานไป อย่างถ้าอย่าง อย่างใช้เวลานะ พื้นนึงกับประมาณ เลยชั่วโมงอยู่ดอกเนาะ
เลย
ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะตีใส่ชั่วโมงกว่า ถ้าแบบทำแบบตั้งใจน่าจะได้ชั่วโมงกว่า แบบบ่ต้องคุย เล่งอย่างเดียว <laughs> ค่ะเรียบร้อย นะ พับเลยทีนี้นะ จ้ะ จ้ะเป็นสามส่วน เนี่ยเวลาไปลงอาบอีกเนื้อก็จะแน่นสวยเลย เนื้อมันจะหนาขึ้นมาอีก ตัวน้ำยาอาบเนี่ยช่วยปรับให้เส้นใยมันสวยมันเด้งมันเงา ทำให้ เสริมราคาผ้าให้ดูดีขึ้นมาอีก พับเข้าไปเลยอ่ะอีกตะลิดอีกเรื่องก็ได้ จ้ะเออเก็บอีกค่ะ อุ้ยเนื้อสวยเลย เรียบ จ้ะ อืม อืม ลองพับเป็นผืนด้วยพับสาม จ้ะพับอะไรครึ่งละครึ่ง อย่างละครึ่ง พร้อมส่งลูกค้าได้นะคะสวยเด้งดึง เห็นไหมนะคะ สวยงาม ผ้าไหมที่อาบน้ำยาแล้วก็อัดผ้ากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ เนื้อใยเรียบแน่น แล้วก็เพิ่มความสดเงางามขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ